สำบายดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนสำบายดีเด้อสบายดี อยู่สวน คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเป็นจังไดล่ะเป็นจังใดคือว่าได้ข่าวได้ข่าวคือว่าข่าวดังเปี้ยงเปี้ยงเลยเด้อบัดนี้ได้ข่าวแล้ว เป็นจังใดเหม็นกันแล้วติ ฮะ เหม็นกันแล้วติ ปลาตัวเดียวทำให้ เน่าทั้งของเลยเนาะ เออ เหม็นหึ่งหึ่งว่าซั่น ได้ยินข่าวว่าไปช่องเด็กก็ เว้าแต่ คนคนนี้เหม็นหึ่งหึ่งเลยเนาะคนคนนี้เนาะเมื่อก่อนคือว่าหอมกันแท้ หอมแท้หอมว่าเนาะเมื่อก่อนเนาะเผยเว้าหยังก็บ่ฟังเชื่อพี่สาวคนนี้ว่าติเป็นได้ละบัดนี้ฮะ <laughs> อยากหัวพี่น้องเอ้ย เมื่อก่อนนี่โต้ยผิดขนาดไอ้เผยเว้าใส่คนคนนี้นะ เอออีกช่องละปกป้อง เออ ตอนนี้เป็นแนวใดล่ะ คือบ่ปกป้องเอากันคือมาเว้าใส่กันละบัดนี้อัดส่งอัดเสียงกันละบัดนี้ฮะ คือมาเป็นจั่งซี้บัดนี้คืออัดเสียงกันละบัดนี้เฮ้อ เป็นจั่งใดล่ะฮะ คืออัดเสียงเดี๋ยวออกละบัดนี้ นั่นแหละฮู้แล้วบ่ว่าบัดนี้คนนี้เป็นแนวใดฮู้แล้วบ่ฮะ ฮู้แล้วบ่บัดนี้ เพิ่นเป็นแนวใด เออยายคนนี้บ่แม่นธรรมดาเด้อไปช่องใดก็ให้เหม็นช่องนั้นโลดล่ะ เออ เป็นแนวใดล่ะบัดนี้เงินทองก็ได้ คือว่า บ่เข้าเผยออกไผแต่บัดนี้ เฮ้อ เป็นฮอดหนี้ฮอดสินไปฮอดยืมเขาเนาะบัดนี้เอาแล่บัดนี้ มาฟังกันต่อล่ะพี่น้องเอ้ยคลิปต่อไปพุ่นล่ะถ้าเบิ่งกันแล้วเป็นแนวใด แต่แต่ก็เข้าไปเบิ่ง แล้วก็เข้าไปเบิ่งชุมชนเพิ่นอีกปื้อเขียนตอบโต้กันนี่เนาะ ตอบโต้กันคัก ตอนฮักตอนแพงหวะตอนนี้เหม็นกันแล้วก็เอากันมาประจานเนาะเป็นแนวใดล่ะสู ม่วนบ่ล่ะสู หือ ม่วนหลายบ่สูบัดนี้ เออ โทรไปช่องใดก็อัดเสียงช่องนั่นเนาะสู คักหลายเนาะสูเป็นจั่งใดล่ะสู ฮักแพงกันคือเก่าอยู่บ่ล่ะสู เออ ป๊าดแต่เมื่อก่อนคือฮักแพงคือสิแหกตูดดม <laughs> คือสิแหกก้นกระดมแท้เนาะ เออ เนาะพี่เนาะเออบ่น่าเว้าดอกเนาะพี่เนาะคนนั้นก็ได้คนนี้ก็ได้ญาติเดี๋ยวเว้าปัดขึ้นสตรีมญาติเดี๋ยวเว้า เออญาติเดี๋ยวอ่อนซ้อนเดียวญาติเดี๋ยวเว้าพื้นเดียว ป๊าดตัวญาติเดี๋ยวชื่นชมเพิ่น เออญาติชื่นชมอัน อันคุณยายเพิ่นนั่นแหละเอ้ยนะพี่สาว แต่ก่อนเพิ่นเอิ้นพี่สาวพี่สาวแล้วบัดนี้เอิ้นอีตอแหลบาดนี้ บัดนี้ซุเพิ่นละเอิ้นเดียวตอแหลได้บัดนี้พี่น้องเอ้ยเออข่อยละมาฟังแล้วก็อยากหัวพี่น้องเอ้ย เว้าเสียเดียวละบัดนี้ตอลงตอแหลละบัดนี้ เมื่อก่อนละโอ้ยชื่นชมกันพี่สาวจังซั่นพี่สาวจังซี่ เออ เป็นแนวใดล่ะบัดนี้ พี่สาวเฮ็ดให้น้องเอช้ำใจล่ะบัดนี้ พี่สาวเฮ็ดให้น้องเจ็บกระดองใจบ่ <laughs> สมจำสมใจแล้วเนาะบัดนี้เนาะสมใจพี่สาวเพิ่นแล้วเนาะบัดนี้ เป็นแนวใดล่ะพี่สาวเพิ่น ฮะไปสั่งเดเขาก็เว้าแต่เพิ่นบัดนี้ โอ้ย กินข้าวกินน้ำก็ยันสมักตายอยู่ดอกเออ เห็นออกมาบัดนี้ก็เว้าแต่เรื่องพี่สาวเพิ่นได้บัดนี้คุมื้อนี้ได้ เมื่อก่อนล่ะโอ้ยย่องยอกันว่าซั่น ตอนนี้ออกมาบัดนี้ก็มีแต่พี่สาวเน่าพี่สาวเน่าได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย เออ บ่มีแล้วได้พี่สาวดีบัดนี้มีมีแต่พี่สาวเน่าเน่า <laughs> จะเตบ่ได้หัวขวัญเด้อพี่น้องเด้ออยากขำ <laughs> ปิดตาหัวพี่น้องเอ้ยเมื่อก่อนเนี่ยเพิ่นชื่นชมบัดตอนนี้ล่ะปาโธ่ เข้าไปเบิ่งเด้อพี่น้องเข้าไปเบิ่งเข้ามาฟังนี่แหละสาวแต่ถึงบอกฮู้หน้าบ่ฮู้ใจเนาะ คนคนนี้มาหลอกมาปล้นมาหลอกมาหลอกเอาข้อมูลผู้นั้นเอาข้อมูลผู้นี้แกล้งไปทำดีกับผู้นั้นแกล้งไปทำดีกับผู้นี้ เออ หาว่าตัวเองนี่รวยจังซั่นรวยจังซี่ เออ เออ แต่แต่ก็เคยเจอเคยคบเคยนี่ แต่บ่ได้ประมาทญาติคำเพิ่นดอกเพิ่นก็เคยช่วยเหลือสาวแต่สาวแต่ก็บ่เคยเว้าสิเพิ่นเนาะบ่เคยอัน อันนี้ แต่อันนี้ก็มาเว้าให้กันฟังเนาะเป็นแนวใดล่ะแต่ก่อนสาวแต่ก็เป็นแบบนี้ล่ะฮู้แล้วบ่ล่ะเป็นแบบใดบ่อยากเว้าหลายพี่น้องเอ้ยเออ คนเฮาหาฮักกันแพงกันค่ะ มันบ่จำเป็นต้องอัดเสียงกัน ถ้าฮักแพงกันน่ะเนาะ เออ แล้วก็ให้เงินแล้วก็บ่สมควรสิทวงแม่นล่ะวะเออ เนาะ อันนี้พี่สาวคนที่สแตคบอยู่คุมื้อนี่แกบ่ได้ทวงเด้อ เออ แกให้แล้วให้เลย ส่วนแกให้อันนี้เนาะ อืม แกให้แล้วให้เลย พี่คนนี้ก็ไม่เคยทวงคุมื้อนี้เพิ่นก็ยังช่วยเหลือสแตคือเก่าหั้นละ เด้อ พี่สาวคนนี้อะแล้วแกก็ โอ้ยคบกันอยู่สแตยังคบกันอยู่เด้อ เห็นว่าเงียบก็บ่ได้เงียบเด้อพี่น้องเด้อยังคุยกันอยู่หลังไมค์คือเก่านั่นละ เนาะ บ่คือพี่สาวพวกเธอนะ <laughs> เว้าใส่เดียวว่าตอแหลว่าซั่นโอ้ยอยากหัวอยากหัว พี่สาวจังซั่นพี่สาวจังซี่เนาะเออคอยฟังกันต่อไปพี่สาวคนเธอมันสิเป็นจั่งใดต่อไปเนาะ ถ้าฟังกันพี่น้องเอ้ยถ้ามาฟังกันใหม่ พี่สาวซุเพิ่นสิเป็นแนวใดต่อไปนี่เนาะ มาฟังกันใหม่เด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ ไปก่อนเด้อสิท่าเบิ่งใหม่ <laughs> จักจักจัก